ลูกไปฮันนีมูนไปขอลูก
ไปเข้าค่าย
ทำไมอ่ะ
เดินเยอะมากค่ะ
เดิน เงินเยอะ
อ่า
จริงๆก็คือไปมูแหละค่ะไปไหว้อะไรเงี้ยแล้วก็หนูไปเหมือนแบบว่าปีชงอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่านไปครึ่งปีแล้วยังไม่ได้ไปไปไหว้สักทีก็เลย
อืม
ไม่โอกาสไป
จริงแอบไปขอลูกไหมคะหลายคนบอกว่าหรือเปล่า
อ่า
ไม่ค่ะไม่ได้ไปขอลูกเลย
อ๋อ
อ่ะ
อ้าว
อ้าว
เอาไปด้วยกันหรือเปล่า
อ่ะยังไงอ่ะ
หรือว่าพี่ขอพี่ขอลูกไว้หรือ
ไม่ไม่เราอาจจะแบบไปไหว้พระที่ดังเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยให้ความรักราบรื่น
แต่หนูไปขอตังค์อย่างเดียวเลย
ไม่มีน้องรีพับเบกลับมานะ
อะไรนะคะ
น้องรีพับเบไม่กลับมา
ไม่ไม่ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มี
จริงๆมีขออะไรกันบ้างครับ
จริงๆเริ่มต้นนะครับ plan ก็คืออยากจะไหว้พระหลังจากแต่งงานก็คือเป็นมันเหมือนกับอีเวนต์ใหญ่ในชีวิตเนาะทีเนี้ยตอนไปตอนแรกก็ว่าจะไปสองคนครับไปไปมาๆก็
พี่พี่ต่อเลย
ครับก็ไปไปมาๆก็เลยอยากพาทีมงานที่ช่วยงานแต่งอ่ะแบบพี่ๆน้องๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยพาไปด้วยกันก็เลยกลายเป็นกลุ่มใหญ่
อืม
ก็ไปประมาณแปดคนแต่ว่าจริงๆก็คือไปไหว้พระขอพรนี่แหละ แต่ว่าหลักๆของน้องไปก็น่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างของแก้มบุ๋มตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ที่ขอไว้
จริงๆอ่ะทุกครั้งเลยที่ไปอ่ะชอบไม่มีสติ ชอบแบบพอไปถึงแล้วก็แบบมองปุ๊บแล้วก็ขออะไรไปเรื่อยไปเปื่อยก็เลยยังรู้สึกว่ายังถูกใจยังต้องไปขอใหม่
แล้วกลับไปใหม่
เดี๋ยวกลับไปใหม่
ไม่ใช่กลับไปใหม่รอบบินไปใหม่นะครับคือวันนั้นอะไปวัดวันรุ่งขึ้นมาเขาก็มานึกได้ว่าเมื่อวานขอพรไม่ครบขอกลับไป
อ๋อลืม
ก็เลยไปใหม่
วัดเดิม
อ๋อเหรอ
เลย
คืออยากไปใหม่แต่มันไปไม่ได้อะค่ะ
ไปวันรุ่งขึ้น
อ่าอ่าอ่า
ไป การขอพร อี พี สองนี่เหรอ
ใช่ว่าแบบเดี๋ยวเข้าไปขอใหม่น่าจะขอยังแบบไม่ไม่ตรงยังไม่
ที่โตก็
อ๋อก็
มันยัง
ชัดเจน
คือขอไม่ครบข้อวันรุ่งขึ้นก็เลยไปใหม่
ขาดอีกกี่ข้อยังขาดอีกกี่ข้อ
ว่าจะไปใหม่แต่ยังไม่ได้ไปค่ะเพราะเขาจะไปที่อื่นต่อ
อ่า
ขาดเยอะไหมคะ
ก่อนเลย
อ่า
ก็นิดนึงค่ะแบบไม่โชว์โชว์โชว์เลย
เออ อ่าพอมันขาดไปเยอะที่ตัวเลขมันสะเทือนมาที่เราตั้งเป้าไว้
หนูว่าเขาหน้า องค์องค์น่าจะฟังหนูไม่รู้เรื่อง
เออ
อืมน่าจะขอแบบตำรวจ
อาจจะรีบขอรีบขอ
ขอแบบงงๆเหมือนแบบรีบไงลนว่าแบบคนมาเยอะแล้วก็แบบเป็นห่วงว่าเขาจะไหว้ครบไหมอะไรเงี้ยเป็นห่วงคนอื่นอยู่อะไรเงี้ย
อื ม อืมพอกลับมาพี่พีก็เลยเต็มที่กับการขายของเลย
ใช่ไหมคะ
อ่า
นิดนึงครับนิดนึง
พี่พีอย่าเขินค่ะอดสู้ สู้หน่อยแล้ว
ไม่ก็ก็จริงๆคือผมว่าหลังจากที่เราแต่งงานกันนะครับ เออมันก็มีหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเนาะตั้งแต่ว่าเราจะย้ายเข้าบ้านวันไหนอะไรอย่างเงี้ยครับจนสุดท้ายได้ย้ายเข้าบ้านแล้วเหมือนว่า มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่การอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วตอนนี้ครับ
อืม
แต่ก็มีความสุขในทุกวันครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างพออยู่กันแบบเต็มเต็ม
อืม
ผมว่ามันมันมีความสุขมากกว่าที่คิดคือมันสนุกมากกว่าที่คิดเพราะว่า เอ่อในความรู้สึกผมนะคือหลายๆคนพูดว่าเหมือนแบบเนี่ยการเข้ามาอยู่ด้วยกันไม่เหมือนการคบกันเป็นแฟนนะการที่ต้องอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีอะไรกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ว่าก็เอาก็จริงผมว่ามันมันเฮฮาดีเพราะว่าด้วยด้วยตัวน้องเขาเป็นสีสันอยู่แล้วอ่ะในความรู้สึกผมนะแล้วก็ลุ้นว่าในหนึ่งวันเนี่ยกลับไปตอนเย็นหลังจากเลิกงานเนี่ยวันนี้จะต้องทำอะไรเพราะเราจะไม่ไม่ plan ก่อนแต่เราก็มีกิจกรรมทำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันน่าตื่นเต้นทุกวันเหรอคะมันน่าตื่นเต้นทุกวัน
จริงๆมันเป็นอย่าง มันมีกิจกรรมอะไรที่น่าตื่นเต้นเหรอครับพี่พีท
ไม่ไม่ก็คือจริงๆอ่ะตั้งแต่ผมก็จะว่าตั้งแต่แต่งงานย้ายบ้านเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ทำงานแทบทุกวันเลยครับ แล้วถึงวันไหนไม่มีงานเนี่ยเราก็จะมีอะไรทำกระจุกกระจิกกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอย่างแก้มบุ๋มมีอะไรทำให้พี่พีทเขาตื่นเต้นครับ
เรื่อย
ใช้ชีวิตปกติแค่ย้ายจากสุขาสามไปสายสามแค่นั้นค่ะ เช่นย้ายคนไปย้ายแบบเอาทีมไปหรือว่าเอาของไปแล้วก็แบบไปเล่นวุ่นวายอยู่ในบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ออกไปซื้อข้าวซื้อของกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาก็สนุกของเขาเองอ่ะ
อ่า อ่า
ก็มีแค่ถามว่าแบบเหงาไหมแบบไม่หนูหนูไม่อยู่เนี่ยหนูกลับบ้านเนี่ยเหงาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ๆครับ
ถ้าถามใน part หน้าที่ภรรยาเราปฏิบัติหน้าที่ยังไงบ้าง
หน้าที่ภรรยาไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs>
หลับเขาตื่นไปทำงานก็ไป
เออ
ก็เขาบอกเขาจะตื่นไปเที่ยงแล้วสุดท้ายเขาตื่นแปดโมงเช้าหนูก็หลับ
อ่า
มี
มีทำอาหาร
ยังไม่ได้ท
ไม่ตื่นมาส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะตื่นมาส่ง
เช้ามามาเตรียมอาหารให้ไหมหรือว่า
เรามีพี่เลี้ยงไปพี่เลี้ยงจัดการให้เสร็จสรรพแล้ว
ไม่มี
อ่า
ใช่ใช่ครับ
พ่อกับแม่พี่พีฟังต้องภูมิใจมากเลย
เรามีแบบอะไรแบบมัดใจมั้ยเออแบบเออ
เสน่ห์ไปจังหวะการหยิบตะหลิวล้างกระทะทอดไข่ดาว
คนไปจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
มีวันหนึ่งเขาตื่นมาส่งเขาตื่นมาส่งผม
ณตอน
ตื่นมาส่งวันหนึ่ง
วันหนึ่งนะ วันหนึ่ง
อืมจำได้ขึ้นใจ
เซอร์ไพรส์ไหมคะพี่
ยังไงบ้างมัน moment นั้นเป็นไงไหมพีท
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากเป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตคือเรากำลังจะออก
ครั้งแรกในชีวิต
ในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต
คือคือเราอะกำลังจะออกแล้วเราเราบอกกันแล้วว่าจะไปแล้วนะเขาก็นอนอยู่ใช่ไหม แล้วก็อืมอะไรไม่รู้แล้วสักพักหนึ่งเราลงมาแบบเก็บของทานข้าวอะไรข้างล่างที่จะขึ้นรถไปทำงานเนี่ยเขาลงมาส่งเขาบอกลงมาส่ง
ลุกมาส่ง
ใช่ลุกมาส่ง
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
วันนั้นแบบทำงานเต็มที่เลยไหมคะยิ่งกว่าวันอื่น
งั้นกลับบ้านเร็วเลยครับ
เอ่
กลับบ้านเร็วเลยก็
อ อ่ะตอนนั้นคือแก้มบุ๋มตั้งใจลงมาส่งหรือว่าแค่
มันตื่นเอง
หนูอะว่าจะลงมากินกาแฟก็เลยแวะลงไปส่งอีกนิดนึง
เอ่อเอ่อเอ่อ
เออ
ฟังรับปลื้มไหมคะ
ฟังแล้วปลื้มครับ
จริงๆพอมาอยู่ด้วยกันมันมีข้อตกลงอะไรยังไงบ้างมันว่าต้องหอมแก้มกันก่อนนอนหรือว่าต้องบอกฝันดีหรือว่าอะไรยังไง
ผมว่ามันมันกลายเป็นว่าผมมาอยู่คนเดียวมาตลอดสิบปีที่ผ่านมาแล้วในความรู้สึกผมมันทำให้ชีวิตผม มีอะไรทำมากขึ้นที่แบบวุ่นวายทุกวันนะวุ่นวายจริงนะครับ
แต่พี่พีไม่ได้ทำอะไร พี่พีไม่ได้ทำอะไรเลยหนูเดินเก็บบ้าน
แล้วแล้วบ้านบ้านผมอ่ะ เดินเก็บบ้านใช่ไหมเดินเก็บบ้าน
นะ เดินเก็บนู่นเก็บนี่เก็บบ้าน
ไม่กลับไปจะทะเลาะกันไหมเนี่ย
ไม่อ่ะ
ไม่ไม่ครับแต่ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมายังไม่ทะเลาะกันเลย
เออเออ อ่า
พี่พีอยู่มากี่วัน
ก็ครึ่งเดือนนะคะ ก็จริงจริงๆก็ไม่หนูไม่ได้เก็บบ้านหนูเอาของมาไว้ในบ้านเขาเพิ่ม
แต่หนูขนกลับ
ครับโอเคครับ
คือหนูว่าขนของไปขายบ้านเขา
ผ่านผ่านด้วยไหมคะ
อ่ะ
แล้วหนูก็ขนของกลับไปบ้านหนู
เออ
กลับมาที่นี่นะไปสิ
ใช่แล้วเวลาใช่
แล้วบ้านเขาอยู่รามอินทรานะ
ไม่ใช่บ้านเขาว่าอยู่สาย
ขา
ค่ะ
สาม
อ่าอ่ะ
สายสามแล้วบ้านเลย
หนูว่าขนจากสายสามคือขนจากสุขาสามไปสายสามขนสายสามกลับมาสุขาสามเพื่อแพ็คส่งของลูกค้า
อ่ะ อ่ะ อ่า
ไม่ให้บ้านเขารกเลยนะ
อ่า
ให้บ้านเรารกคนเดียวพอ
อ่า
อื มก็ยังยังมีแบบไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันจริงมันชินหรือยังไงครับว่าสามีภรรยาชินหรือยัง
อืมไม่ค่ะ ใกล้แล้วค่ะอีกนิดนึง
อยากอยากพี่ไหมมันเขินไหมเนี่ย
มันติดตรงไหนมันติดตรงไหน
ครับ
มันติดตรงไหน
มันติดที่สถานะมันเพิ่งเปลี่ยนแป๊บนึงให้หนูทำใจแป๊บนึง
มันเขินบ้างไหมว่านี่สามีหนูอะไร
โอ้มันยังไม่ชินอ่ะพี่พีอุ้ย
เรียกยัง
แป๊บนึง
เดี๋ยวเขามาหาว่าหนูอีกอุตส่าห์อดทนอยู่ มีสติเยอะๆค่ะ
แต่อย่างพี่พีแบ่งหน้าที่ไงพอเสร็จจากโรงพยาบาลก็ต้องกลับมาไลฟ์ขายของอีก
ไม่คือจริงๆอะครับก่อนหน้านี้ผมก็แค่เปลี่ยนสถานที่ต้องบอกอย่างนี้ว่าก่อนหน้านี้ก็คือไปบ้านน้องเขาถ้าใครเห็นนะครับแล้วเราก็ขับกลับบ้านเราตอนนี้สิ่งที่ดีขึ้นก็คือกลับไปบ้านเจอเขาเลย ทำงานเสร็จก็นอนนอนขึ้นนอนด้วยกัน
อืม
ซึ่งมัน มันดีขึ้นหมายถึงคุณภาพชีวิตดีขึ้นครับเออ
อืม อืมแต่ว่าเราแค่ไลฟ์ตีหนึ่งตีสองตีสามนะกับการขายยกทรงของเรา เราต้องทำอย่างขนาดนั้นยังไงพี่พีทแรงบันดาลใจคือยังไง
หมายหมายถึงว่าที่ที่ live ตีหนึ่งตีสองตีสามถูกไหมครับ
อ่า
ผมว่าจริงๆมันเป็นกิจกรรมที่สนุกแล้วแล้วคือพอดีน้องเขามีตารางงานแน่นมากต้องบอกอย่างนี้ครับว่าก็แน่นทุกวันทีเนี้ย ผมว่าก็พยายามไปเป็นส่วนหนึ่งแบบที่เคยบอกคือถ้าเราไม่ทำมันก็จะดูเหมือนกับ คือมาถึงที่บ้านขึ้นห้องนอนอย่างนี้เราก็ทำงานเสร็จแล้วเข้าห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็ไม่ได้มีเวลาร่วมกันนะครับแล้วผมคิดว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สนุก เราก็เลย
ได้ได้เงินค่ะ
อ่า
ก็เลยทำด้วยกันเลย
อ่า
เป็นกิจกรรมที่สนุกได้เงิน
อ่าอย่างตอนลูกค้าเขาบีบมาเขาจะเป็นต้องให้ present ขนาดนั้นเลยไหม
กับการขายเสื้อใน
อันไหนอ่ะ
ที่ใส่ชุดดำอ่ะที่พี่พีชใส่โชว์อ่ะ
ไหน หา
ที่
พี่พีใส่ชุดในเสื้อในตอนไหนอ่ะ
ยังยังเลยนะครับ
ที่สีดำที่ที่เปิดเปิดที่แบบแขน
เออที่มีค่าเออ
ที่เป็นหลายๆคนไงที่มีแน็กมี
ที่มีผู้ชายหลายๆคนมาเต้น
อ๋อ อ๋อ
ไว้
รวมกัน
อ๋อ
เพลงพี่พี
ด้วยอ่ะ
อ๋อ
ใส่ด้วยเหรอ
ฟัง
ไม่ได้ใส่ครับพอดีไม่ได้ใส่แต่ว่าเข้าใจคือมันเป็นเหมือนกับการ live รวมของเขาเนาะว่ามันมีหลายๆผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทาง
อ่า
เออ
ทางทีมก็น่ารักทางทีมน้องแน็กนะครับก็คือมีอะไรที่เขาคิดว่าเหมือนแบบเราเราติดสัญญาหรือว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์อยู่หรืออะไรที่ไม่เหมาะเราก็จะให้เราออกจากกล้องก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เห็น อืมอืมอืมเขินเขินไหมกับการขาย
ช่วยกัน เขินไหมกับการเริ่มชินแล้วผมว่าเริ่มชินแล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่ ก็ยังไม่ถึงขนาดที่แบบร้องเพลงเต้นได้อะไรอย่างนี้แต่ว่าก็เริ่มชินครับ
อ่าแล้วถ้าสินค้าแปลกกว่านี้เราจะรับไหวไหมครับพี่พีทหรือว่าตามใจบอสบุ๋ม
มันมีแปลกกว่านี้ด้วยเหรอครับ มัน
โอ้ยเยอะแยะพี่พีท
เออ
เหรอครับแต่ว่าจริงๆอะไรที่
เออไม่ดี
ผมว่า อะไรที่ทำแล้วเขา happy อ่ะผมก็ทำด้วยได้
เออ
อืม
บุ๋มโอเคไหมที่ไว้ใจให้เขา คุมไลฟ์คนเดียวแบบว่าพอแก๊งผู้ชายมาก็ไลฟ์กันคุยกัน
ไว้ใจค่ะปล่อยเลยค่ะแต่ถ้าเกิดเวลาขายของแล้วเขาพูดช้าหนูไม่ไว้ใจ ช้าเกินอ่ะ
อ่ะเอายอดไม่ขึ้นเหรอ
มันพูดพูดไปแล้วอธิบายเลยอันนี้นะคะมันเป็น มันไม่ทันนะ
เอ
แค่นั้นแต่ที่เหลือโอเคค่ะ
อ อ่ะขออีกเรื่องนึง
อ่ะภูมิค่ะเขาชื่อนะเรื่องที่แบบว่ามีแบบคนเข้าใจผิดว่าเป็นคู่เราอักษรอักษรคำใบ้อะไรอย่างเงี้ย เขาว่าแต่งงานแล้ว
สามี มีอ่าอะไรนะสามีจัดงานแต่งอลังแต่ว่าภรรยายังไม่ได้สินสอดอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วก็สามีมีสามีมี
สามีนางร้ายอะไรอย่างเงี้ยคนโยงเป็นคู่เราแล้วก็
หญิงอื่นอีกช้ำใจ
คนคนโยงเป็นคู่เราค่ะยังไง
ยัง ยังรักกันดีครับก็ยังรักกันดีทุกอย่างก็ยังมีความสุขกับชีวิตทุกวัน
ตอบตอบ
อาจจะร้องแล้วเหรอยังไม่ได้กดโซ่
ยังยัง ไม่ไม่ใช่หนูค่ะหนูยังโอเคอยู่
เออ
อ่ะอย่างอย่างมันมีประเด็นตรงที่ว่าสินสอด
ยังไม่ได้
เจ้าสาวยังได้ไม่ครบ
ก็จริงๆอ่ะสิ
แต่ของเรายืนยันใช่ไหมคะ
สินสอดคืออะไรที่เป็นทรัพย์สินทุกอย่างส่งมอบไปหมดแล้วนะครับตู้เพชรทองคำแบบที่ทุกคนเห็นเนาะ
อืมอืม
ใช่อยู่ในเซฟ
รถ
ที่ไหนก็ไม่รู้สักแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้
รถปะ เอาไปไว้หมดแล้วครับแล้วก็
เดี๋ยวโจรเข้าบ้าน
ฮะ
เดี๋ยวโจรเข้าบ้าน
แต่เราไม่ได้ระบุไงว่าอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกนี้
เอ้ารู้หมดเลยเดี๋ยวย้ายที่ก่อน
เออเอา
เออ
ไม่ได้
จริงๆมันซีเรียสไหมาอยู่ดีพอแต่งไปปุ๊บยังไม่ได้ผ่านมีกี่เดือนมันก็มีข่าวเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาเอาผมเหรอครับ
ไม่คนก็โยงมาเป็นคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
คู่เรา
ลงพูดเราแล้วเหรอ
หนูโยง
ก็
พี่ก็จริงหรือเปล่าคะ
ทำตาดุด้วย
อ่ะพี่ตอบค่ะ
หนูว่าจะใช่ หนูก็จะใช่
ไม่มีหนูครับเรื่องอย่างนี้ครับผมอ่ะมีความรู้สึกว่าไม่ไม่คือไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยอ่านข่าวอะไรที่มันมีคำย่อหรืออะไรก็ตามแต่ว่าถ้าให้บอกสถานะตอนนี้ก็คือมีความ
นะ
เริ่มมีความสุขมากขึ้นที่ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็ผมว่าอะไรที่ที่เป็นสิ่งที่ต้องทำในฐานะ สามีภรรยา
อืม
จริงๆผมว่าผมทำได้ครบก็พยายามทำให้ดีที่สุดในหน้าที่ที่ได้รับในบทบาทใหม่อันนี้แล้วกันครับ
อ่ะแล้วบุ๋มเรารู้สึกไงบ้างมีข่าวที่ออกมา
อืม
หนูไม่ได้อ่านเลยค่ะเพราะว่าทุกวันนี้หนูก็มองทำตัวเหมือนคนแบบติดหนี้อะไรก็ไม่รู้ว่างงก็คือแบบอยากหาเงินอยาก ทำนู่นทำนี่อยากมีความสุขกับการทำงานอะไรเงี้ยจริงๆหนูไม่ได้อ่านข่าวเลยจริงๆหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่า หนูอยากเผือกเหมือนกันตอนเนี้ย
เออเพราะหลายคนบอกว่าเราไร้ของเราร้อนเงิน
โอ้หนูก็ว่าตัวเองเหมือนกันเพราะตอนนี้บางทีก็ไลฟ์จนรู้สึกว่าแล้วความสุขจริงๆเราอยู่ไหนในเมื่อเราหาเงินมาแล้วเราก็ไปซื้อของแต่เรายังไม่มีโอกาสได้เล่นของเล่นที่เราอยากเล่นหรือว่าเอาของที่เราซื้อมาใช้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราทำงานเยอะเกินไปก็ยังแอบคิด
อืม
ก็เลยยังไม่อ่านอะไรเพราะหนูไปโฟกัสเรื่องอื่น แต่ไม่ได้ยังไม่ได้ร้อนเงินเดี๋ยวร้อนเงินเดี๋ยวมาของานเพิ่ม
นี่ไงขอข้างๆดีกว่าง่ายกว่าของาน
ขอนั่งหน่อยค่ะอย่างเงี้ยเหรอไม่ได้
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับออกฝั่งนู้นครับกลับฝั่งแป๊บนึงแป๊บนึง insert แป๊บนึง insert insert แป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
insert แป๊บนึงนะคะ
ก่อนค่ะ
อ่ะพี่พี่